จอมมารใกล้ตายเลเวล เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตอนที่ สี่ร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง
บรรพบุรุษแห่งสำนักต้วนหลิน ปรมาจารย์ฉางหยาน ข้ารู้เรื่องของฉางเจี้ยนแล้ว ท่านปรมาจารย์ศาลาจินถิงซานตอนนี้พวกมันกำลังได้ใจกันเกินไปแล้ว ดาบปีศาจอยู่สร้างรงได้ข้ามแม่น้ำสวรรค์มาก่อนที่จะสังหารท่านเจ้าสำนักของพวกเราไป นอกจากนี้ ยังมีผู้อาวุโสสูงสุดแห่งสำนักเซียนสวรรค์ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักเฮิงซูเจ้าอาวาสจากวิหารแห่งความโชคดีและคนอื่นๆอีกมากมาย พวกเขาทั้งหมดต่างก็ถูกอยู่สร้างรงสังหาร ศิษย์พี่ใหญ่แห่งสำนักต้วนหลินเส้าจินหาน ตราบใดที่ศาลาจินติงซันยังไม่ถูกทำลายโลกยุทธภพของพวกเราก็คงจะเจอแต่ความวุ่นวายไม่มีทางอยู่ไม่สุขแน่ๆพวกเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องให้ท่านปรมาจารย์ออกจากการเก็บตัว ท่านปรมาจารย์ ท่านปรมาจารย์ขอรับ ศาลาจินติงซานอย่างนั้นหรือ นี่ตาแก่จีเขายังไม่ตายอีกหรือไง ท่านปรมาจารย์เรื่องทุกอย่างมันเป็นแบบนี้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 แล้วก็แบบนี้และก็ยังมีแบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นแบบนี้แล้วก็แบบนี้ขอรับ ข้ามั่นใจมากว่าข่าวลือที่อยู่สร้างหลงได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการต่อสู้กับยางหยวนจานรวมไปถึงเรื่องของการเหี่ยวเฉาของพืชพันธุ์บนภูเขาจินติงซานเรื่องพวกมันทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแน่ๆอายุไขและขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ของตาแก่จีนั่นใกล้จะมาถึงแล้ว เขายังรักษาพลังวรยุทธ์ให้อยู่ในจุดสูงสุดเหมือนเดิมได้อย่างไรกัน ไอ้ตาแก่จอมมารใกล้ตายนั่นมันได้ซึมซับเขตอาคมม่านพลังของภูเขาจินติงซานไปก็เพื่อที่จะรักษาความแข็งแกร่งของตัวเองเอาไว้ ตอนนี้เขตอาคมม่านพลังได้หายไปแล้วเจ็ดสำนักใหญ่กำลังก่อตั้งพันธมิตรกำจัดปีศาจขึ้นตราบใดที่การเตรียมพร้อมเสร็จสิ้นทุกอย่างเมื่อนั้นโอกาสจะโค่นล้มศาลาจินติงซานได้ก็จะมาถึงขอรับ ข้าได้ยินมาว่าสิบสำนักใหญ่ได้เคยรวมตัวกันและเคยเข้าล้อมภูเขาจินติงซานมาแล้วถึงสองครั้งสองครา แต่ถึงแบบนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำเรื่องพวกนี้ให้สำเร็จได้ พวกเขาต้องกลับมาแบบย่อยยับ ท่านปรมาจารย์ ก่อนหน้านี้ในการโจมตีสองครั้งพวกเขาก็แค่คำนวณอะไรผิดพลาดไปเองขอรับ คราวนี้พันธมิตรที่ถูกสร้างขึ้นพวกเขาได้ใช้เวลาในการเตรียมตัวที่มากพอแล้ว นี่เป็นโอกาสอันดีสำหรับพวกเราที่จะได้แสดงความแข็งแกร่งให้กับโลกยุทธภพได้เห็น นี่ข้าพูดไปมากขนาดนี้แล้วท่านบรรพบุรุษเขายังไม่สนใจอะไรเลยสักนิดงั้นเหรอ ท่านปรมาจารย์หรือว่าพวกเราจะปล่อยให้การตายของท่านเจ้าสำนักต้องสูญเปล่าโดยที่พวกเราไม่ได้ล้างแค้นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอขอรับ ท่านเจ้าสำนักของพวกเราช่างน่าสงสารจริงๆ <laughs> ช่างน่าสงสารเหลือเกิน
ข้าเองก็เห็นด้วยกับคำพูดของจินหานดีอยู่หรอกนะ ชีวิตแลกชีวิตนี่เป็นวิถีดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่ยุคสมัยโบราณ ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรไม่ว่าเรื่องนั้นจะถูกหรือผิด โลกแห่งการฝึกฝนก็มีกฎเกณฑ์เป็นของตัวเองเช่นกัน ผู้แข็งแกร่งอยู่รอดผู้อ่อนแอสูญสิ้น ความเป็นจริงอันเป็นนิรันดร์มันเป็นอย่างนี้นี่แหละ แล้วข้า ข้าในตอนนี้ ข้าจะสามารถทำอะไรได้ล่ะ พลังวรยุทธ์ของตาแก่อย่างข้าในตอนนี้ มันได้ถดถอยกลับไปจนตอนนี้ข้าเป็นเพียงแค่ผู้ที่มีร่างโลกุตรกายดอกบัวสองกลีบเท่านั้น และในตอนนี้ลูกศิษย์สาวกของศาลาจินถิงซาน พวกเขาแต่ละคนก็มีความสามารถสูงส่ง ลำพังพวกเราจะไปยืนหยัดต่อสู้กับเจ้าพวกนั้นได้อย่างไรกัน
ท่านปรมาจารย์ท่านปรมาจารย์ขอรับ ได้โปรดดูของสิ่งนี้ก่อนเถอะขอรับ
หืม ของพวกนี้มันคืออะไรกัน
มันคือยาลับเพิ่มพลังปีศาจขอรับ
หืม ยาลับเพิ่มพลังปีศาจ มันเป็นยาที่สามารถเพิ่มพลังลมปราณให้แข็งแกร่งขึ้นได้ มันเป็นยาที่ถูกต้องห้ามใช้ในโลกยุทธภพแห่งนี้ การดื่มยาเพิ่มพลังปีศาจจะทำให้ผู้ที่ดื่มนั้นมีพลังวรยุทธ์เพิ่มขึ้นไปถึงจุดสูงสุด แต่ผลเสียที่ตามมามันก็เลวร้ายมากด้วยเช่นกัน เมื่อดื่มยาไปแล้วผู้ที่มีจิตใจอ่อนแอพวกเขาจะถูกผลของทางด้านลบของยากัดกิน ท้ายที่สุดแล้ว คนคนนั้นจะสูญเสียสติก่อนจะกลับกลายเป็นคนที่บ้าคลั่งไป และเมื่อยาหมดฤทธิ์ผู้ใช้จะรู้สึกอ่อนเพลียเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ ยังมีความเป็นไปได้สูงมากที่พลังวรยุทธ์ของผู้ที่ดื่มยาจะถดถอยลงไปอีก ผลข้างเคียงในการใช้ของมันมีมากเกินกว่าที่จะประเมินเฉยได้การที่พวกเขาให้ข้าใช้ยาเพิ่มพลังปีศาจ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่พวกเขาให้ข้าฆ่าตัวตายชัดๆพวกเจ้าทั้งหมดทำแบบนี้ นี่พวกเจ้ากล้าดีอะไรกัน
ท่านปรมาจารย์ พวกเราไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆ พวกเราทั้งหมดยินดีจะยอมรับการลงโทษแต่โดยดีขอรับ ท่านปรมาจารย์ เพื่อสาวกทั้งหมดของสำนัก ท่านปรมาจารย์ได้โปรดคิดทบทวนด้วยเถิด
เซาจินหานได้ใช้ศีรษะของตัวเองโขกลงกับพื้นไปสามครั้ง เสียงศีรษะของเขาที่โขกเข้ากับพื้นได้ดังสนั่นไปทั่ว สายตาของเหล่าสาวกหลายร้อยคนที่คงคำนับต่างก็เปลี่ยนไปด้วยความหวัง ใบหน้าแก่ๆที่เหี่ยวเฉาของฉางหยาน ตอนนี้มันได้กระตุกไปกระตุกมากระตุกมากระตุกไป เขาได้เกิดความคิดอันซับซ้อนขึ้นภายในจิตใจของเขา ถ้าพูดตามหลักเหตุผลแล้ว อันที่จริงขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ของจางหยานก็ใกล้เข้ามาเต็มที พูดง่ายๆก็คือเขากำลังใกล้ตายนั่นแหละ อันที่จริงตัวเขาควรจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในถ้ำแห่งนี้ เพื่อที่ใช้เวลาทั้งหมดไปกับการดูแลร่างกายของตัวเอง และเมื่อขีดจำกัดและวันตายของเขามาถึง ตัวเขาจะถูกฝังด้วยพิธีกรรมอันยิ่งใหญ่ของสำนักต้วนหลิน ชีวิตของเขาจะกลับไปสู่ฝุ่นธุลี ตัวเขาจะหลุดพ้นจากพันธนาการแห่งชีวิตบนโลกใบนี้ แต่ทว่าด้วยการตายของฉานเจียนเจ้าสำนักต้วนหลินในคนปัจจุบัน ทำให้ความคิดของเขาจิตใจของเขาในตอนนี้ไม่สงบสุข ปรมาจารย์ฉางหยานเขาเข้าใจสิ่งที่เซาจินหันจะสื่อเป็นอย่างดี ทุกคนเกิดมาล้วนต้องตาย อันที่จริงแล้ว เวลาของตัวเขาก็ใกล้จะมาถึงเต็มทีแล้ว เหตุใดจึงไม่ใช้โอกาสในครั้งนี้แก้แค้น และสร้างโอกาสให้กับคนรุ่นหลังของสำนักก่อนตาย อันที่จริงแล้วในตอนแรกที่ฉางหยานรู้สึกถึงการตายของฉางเจียน ตัวเขาเองก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน แต่ถึงอย่างไรซะ ฉางหยานก็ยังไม่กล้าจะตัดสินใจ ตัวเขาพบว่าตัวเองอยู่ในสถานะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เมื่อได้มองดูเหล่าสาวกของตัวเองกำลังคุกเข่าอ้อนวอนอยู่
พอได้แล้ว